สวัสดีค่ะ โอ้ สวยจัง สีส้ม สีเหลือง โอ้ หลากสี มาดู Empire State บ้าง สีอะไร ว้า Empire State สี ดูยากค่ะ ถ้าฟ้ายังไม่มืด เหมือนกับเป็นสีฟ้านะคะ โห สวยจัง แสงฝั่งแมนฮัตตันก็ไปกระทบ อพาร์ตเมนต์ตึกนั้น ส่วนน้ำ ดูออกเลยลักษณะแบบนี้คือ ช่วงนี้อากาศเย็นลงนะ ตอนเย็นนะคะ สนาม น่าจะไม่มีใครไปปูผ้านั่ง เอ๊ะ เมื่อกี้นี่เหมือนกับสีสวยสวย สีฟ้า ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนไปแล้วได้ยินแต่เสียงน้ำหลากมาเสมือนน้ำยาน้ำตา ธารารักเอ่ยรักเคยฝากฝัง ร้องบ่อยบ่อยร้องบ่อยนะเพลงนะคะ แต่ว่าพอเอามาร้องโดยไม่ได้มองเนื้อ จำเนื้อไม่ได้ อืม เป็นสีเหมือนกับเป็นสีน้ำเงิน Empire State เหมือนกับสีน้ำเงินนะคะ ทุกวันนี้แปลกใจที่ไฟยอดตึก Empire State ดับ ไฟยอดตึก Empire State เวลาเปิดเนี่ยมันแล้วแต่ฤดู ซึ่งช่วงนี้ไม่รู้ว่ายอดตึก Empire State เปิดไฟตอนกี่โมงนะคะ แต่เวลาปิดอ่ะจะเหมือนกันคือตีสอง แต่ช่วงหลังๆเนี่ยสังเกตว่าเมื่อตีสองไฟดับแล้ว หมายถึงไฟยอดตึก Empire State ดับ อีกสักประมาณห้านาที มันจะมีเป็นไฟสีขาวคือสีธรรมดา เปิดขึ้น แล้วบางคืนเนี่ย อย่างเมื่อคืนเนี่ยเปิดอยู่นาน เปิดอยู่ถึง ถึงตีสี่หรือเปล่าจำไม่ได้ค่ะ แปลกใจมากๆอ่ะ ทำไมทุกวันนี้พอไฟดับตีสองแล้ว เปิดอีก สีฟ้าเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่สละเวลามาชมวิวนะคะ สวัสดีค่ะ